แต่มันจะ ช่วยเรื่องล้างไงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะช่วยเขาเรียกอะไรนะดันไว้
มาแล้ว เพิ่งมาตอนนี้นะครับ ตี 4:30แล้ว พี่โน้ตน่าจะ ถึงอะไรนะบางนาอะไรบางนาของเขาแยกบางนา เขาจะน่าจะข้ามเรือมาข้ามโป๊ะมา น่าจะเจอกันตอนตี 5ที่ปั๊ม PT Station พระราม 2รวมพลกันตรงนู้น
ความเบลอร์คืออะไรรู้ป่ะ ขี่ออกมาจากบ้าน ปกติต้องเลี้ยวเลียบทางรถไฟเลี้ยวไปทางโรงพยาบาลรถไฟ เลี้ยวผิด
เช้าอยู่ยังเช้าอยู่
กลับมาใหม่จะตรงไป ลืมตัวตอกวนกลับเข้าไปเอาตัวตอกใหม่
ขอบใจ ไปแค่นี้แหละเดี๋ยวเดินทางก่อนละ
พี่โน้ตออกมากี่โมงครับ
ตี 3:10
เจอฝนไหมทางนู้น
อุ้ยไม่เจออากาศดีมาก
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิ
วิ่งดีทางเรียบเงียบสบาย
อ๋อเขาแก้ถนนแล้วถนนเรียบเลย
ถนนโคตรดีเลย
เฟี้ยวเฟี้ยวนี้เดี๋ยวสัก10 นาทีเดี๋ยวเรา ออกจากปั๊มนี้ไปอีกปั๊มหนึ่งที่ปตท.เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันอีกทีตรงนู้นเลย
โอเค
เดี๋ยวยิงยาว
ยาว
ว่าไงหนู
หนูจะกดตังไปก่อน
เอา
โอเคไหม
ก็นี่ไงกดแต่ไม่ใช้บัตรอ่ะจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม
กดไปเลยก็ได้
หนูมีบัตร TTB ที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย
แอคอีกแอคอีก
เอาละครับเดี๋ยวตอน
สอนแม่
กดที่ไหนก็ได้
นี้ก็พักรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอสมาชิกกดตังกดอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับแค่นี้ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักจุดที่2แล้วนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันปตท.ลุงเท่งนะครับ อยู่ ทางเข้าชะอำ เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันปั๊มนี้ก่อนนะฮะ หาที่จอดเลย ตรงร้านค้าตรงร้านค้า ต้องระวังลื่นด้วยนะครับปั๊มน้ำมันปตท.น่ากลัวมากเลย คันนี้เหลือ2ขีดนะครับ200กิโล เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันปั๊มนี้ก่อนสำหรับ NMAX ตอนนี้GRANDFILANO ก็จอดเติม ของพี่เอกเติมมาแล้วปั๊มเมื่อกี้นี้ กดถ่ายอยู่วะแสกพูดอยู่คนเดียว โอเคถ่ายอยู่ น้ำมันลงว่ะ เป็นไงครับเป็นไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอลิงฝาวาล์วน้ำมันไหล
เห็นไหมบอกเลยให้เปลี่ยนแต่ลืมเปลี่ยน
เนี่ยของใหม่
อ๋อเหรอ ตายแล้วแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแวะกินข้าวกันครับ ทานก่อนจ้า
ทุกอย่าง
ไงคุณกินไม่เผ็ดอยู่แล้วนี่ เผ็ดมากก็ขาหมูได้นะ
คนรวยแบ่งเอ้ยมาแย่งแฟนฉัน
อิ่มยังเนี่ย
เฮ้ยมี 3-4 คำเองอร่อยด้วย
กี่จานแล้วครับ
กูจะบอกอะไรให้นะ
ครับ
ของที่กูจะกินและเหลือมีอยู่2เหตุผล
หนึ่งคือแม่งเยอะแล้วจนกูกินไม่หมดอย่างที่สองรสชาติหมาไม่แดกจนกูกินต่อไม่ได้อย่างที่สามมีแค่สองอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ใช่ข้อหนึ่งอย่างที่สี่ อ๋อนี่คือจะกินเหลือ
นี่ขนมปังแถวละ20ขนมปังหน่อยครับ
หยิบได้เลยค่ะ
เอา
60ค่ะ
20ครับ
หยิบได้เลยค่ะที่แกะแล้วค่ะ
อันนี้ฮะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นี้แบตหมดนะครับ เรา ลงมาข้างล่างแล้ว จุดให้อาหารปลา นี่กินเปล่า20 บาท 4 ก้อน ไม่รู้ว่าในบ่อนี้มีปลาอะไรบ้าง เขตนี้เขียนไว้ว่าห้ามใช้อาหารนกพิราบนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้ว อาหารปลาว่าอาหารปลาไม่ใช่อาหารนก เนาะ ไปอาหารปลากันดีกว่า
ดูเจโนตนี่ดูเจโนตนี่
แรดจะละเกิน
เหี้ยหน้าโคตรเนียนเลย
กล้องเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวเนาะ กล้องน่ากลัว นี่นะครับ มีการสวิตช์นอกสถานที่1คันนะครับผม สรุปก็ต้องรื้อใช่ไหม
หรือไงหรือทาปะเก็นเอ้ยหรือทากาว
ไหนขอดูตัวการหน่อย
ก็นี่ไงโอลิงฝาวาล์วรั่ว เฮ้ยมันซึม นี่ของใหม่เบิกอะเนี่ยเพิ่งเบิกเมื่อวันซืน
<laughs> สงสัยไม่คุยกับมันเลยมันเลยซึมอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ซึมซะหายไปครึ่งขวดเลยน้ำมันเครื่อง ที่ขายเนื้อมีมันฝรั่งเป็นโอ
เอายังไงเหรอ
เอามาห้าก่อน ไปพักก่อนเดี๋ยวไปเจอที่แมคโครแล้วกัน เป็นเหตุสุดวิสัยครับพอดีเราไปถึงตลาดช้าไปนิดนึงพ่อค้าแม่ค้าเก็บเขียงหมดแล้วเราเลยก็ต้องมีแผนสำรองมาที่แมคโครมาซื้อของสดเพื่อไปทำกับข้าวกันตอนเย็น เดี๋ยวขอเวลาสัก5 นาทีช้อปปิ้งก่อนเข้ามาแล้วครับ ด้านในแมคโคร นี่โอ้ขนมปังเพียบเลยถูกใจละสิ
มีสัก8 โล
เพียบเลย ตักไปตักไป ท้ายก็ไม่ครบ
สุดท้ายก็ต้องเซเว่นบ้านเราเหมือนเดิม
เลยไปอีกหน่อยเดี๋ยวของไปโหลดที่หาดก่อน
ไม่เมื่อกี้ เสียใจมากเลยที่จะไม่เข้าเซเว่นอ่ะเมื่อกี้
ทำไมจะไปซื้ออะไร
มัน จะไปซื้อขนม
สาวน้อยของเรานะครับ ขายนมขายนม
ต้องมีขนมค่ะ
กินหมดนะเฮ้ย
เอาละครับ หลังจากที่ได้ซื้อของกันมาทั้งสองที่แล้ว เตรียมตัวเข้ากระชับพื้นที่ลานกางเต็นท์หาดวนกร ด้านหน้านะครับ จะมีเก็บค่าผ่านทาง แล้วก็หน่วย MI6 สี่ขาที่จะคอยตรวจสอบทุกท่านอยู่นะฮะ
เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทจักรยาน10 บาทจักรยานยนต์10จักรยานยนต์20เดี๋ยวพี่โน้ตสำรองจ่ายไปก่อนเดี๋ยวเรามาเช็คบิลกัน สำรวจไหนพี่โน้ตโชว์ตั๋วหน่อย โอเคปะ
อันนี้ก็จะเป็น บัตรลำดับคิวเข้า
เดี๋ยวเราต้องไปจุดกางเต็นท์ไปติดต่อสำนักงานข้างในก่อนว่าเราจองไว้
ขออนุญาตใส่โม่นะครับ เนื่องจากผมหาทำแมสหายไปแล้ว ต้องเปิดใต้เบาะซึ่งเอาของออกมายากมากเลย
ถึงแล้ว
Visitor Center ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เราจองผ่านเว็บไซต์มาในเว็บอุทยานแห่งชาตินะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่กันว่าเราได้ทำการติดต่อจองล่วงหน้ามาแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 ที่นะฮะ สวัสดีครับ ที่จองผ่านเว็บไซต์มาครับผม
บ้านพักกางเต็นท์คะ
เป็นกางเต็นท์ครับ
จองไว้ชื่อคนอะไรคะ
จองไว้ที่คอมมึง
อุกิจกับยุทธนาครับ วันนั้นจองไว้7ที่วันนี้มาแค่5ใช่ยุทธนา 2ผมฮะอุกิจ5
หนึ่งคืน เอารายละเอียดที่จองเนี้ยค่ะให้เจ้าหน้าที่ดู เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจอะค่ะ
โอเคครับต้องแคปไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องเข้าเว็บก่อนเดี๋ยวถึงที่ก่อนแล้วกัน
ค่ะ เรียบร้อย
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พาสปอร์ตเรา
มีปลั๊กพ่วงมาไหมคะ
Let's go.
คิมิโนโตะติโตติโต อุ้ย เจอฟอสซิลไอ้สัตว์ หุ่นไดโนเสาร์
เฮ้ยฟอสซิลไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไปดิไปดิ ท่านผู้ชมครับ รถชนรถชน
เฮ้ยบลูบลูใจเย็นบลู
เฮ้ย
เฮ้ยบลูใจเย็น
มาอยู่ตรงนี้เนี่ย กว้างขนาด ไป โอเคโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวจะเป็น insert ภาพ timelapse การกางเต็นท์ของพวกเรานะครับ
คุยกับใครเนี่ย
แล้วก็ เล่นน้ำ พักผ่อนหย่อนใจตามสบายพักแค่นี้ อ้าวตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
คุณทำอะไรกับพวกผมเนี่ย
อันนี้เป็นเรือนหอของเรา
เรือนหอมีลูกมีรอยลูกเอาไว้ดูดิ ลูกใครเขา
ที่นอนนี้เป็นที่นอนของเพื่อนมาอีกทีไงฮะ
เซ้งมา
ไม่รู้ว่าจะนอนทับลูกเพื่อนหรือเปล่า
เซ้งมาไหนคุณเอกคุณมีอะไรจะแนะนำในการกางเต็นท์ครั้งนี้ไหมครับกับของอุปกรณ์ใหม่มีไหมมีไหม
เอาเรื่องอะไร
เอาอุปกรณ์เต็นท์ก่อน
คือ
ที่สำคัญแล้วก็ของที่ซื้อมาใหม่มีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดเป็นพื้นทรายก็แนะนำสมอทรายไง
สมอทราย
แล้วสมอธรรมดาก็ แค่เดินเฉียวมันก็หลุดแล้ว
ตีลงพื้นมาแล้วสมอทรายไม่มีเหลือให้ดูแล้วนี่ไงนี่ไงสมอทราย ใช่ไหม นี่นะครับ
ไง
ใช่หาซื้อที่ไหนเนี่ย
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาตีเข้าไปใช่ป่ะ
มันช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องลังไงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะช่วยเขาเรียกอะไรนะดันไว้ ถ้าเป็นกลมๆอ่ะมันจะก็เหมือนอากาศพลศาสตร์แหละลู่ลมอันนี้มันจะช่วยต้านลมเหมือนกันต้านทราย ประมาณ
ซื้อได้ที่
ดีแคทลอน ลมแรงๆก็เตรียมเชือกมาเยอะ
อ๋อมีเชือกมีเชือกสำรองอยู่นี่เชือกไว้สำหรับเป็นอะไรนะมีตัวดึงปรับดึง
ๆใช่
มีไหมวะมีไหมวะรีวิว อุปกรณ์มันก็จะเยอะๆหน่อย
นี่ไงเชือก แล้วก็จะเนี่ยจะเป็นตัวปรับมัน เอาไว้รูดปรับ ประมาณนั้นแหละ เขียนหรือ
ทำอะไรกันเนี่ยขำอะไรกัน ทำอะไร
เนื้อ
ส่วนภายใน หาย สวรรค์อาหารเย็น ว้า ชาบูจะชาบู
คุยกับใคร
เอาเย็นนะทั้งวันเลยนะ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยครับ ค่อน ข้าง happy กับมื้ออร่อยมาก
อูมามิไหม
กับข้าวมันก็เหมือนปกติทุกวัน
แต่มันกินกับเพื่อนที่รู้ใจอ่ะมันก็ไม่เหมือนทุกวัน
ไหนขอดูหน่อยครับมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวน้ำซุปกับหมู
นี่นะฮะวันนี้ก็ใช้น้ำจิ้มตัวนี้นะครับเป็นหัวเชื้อในการทำน้ำชาบูนะครับผม
น้ำซุปไม่ใช่น้ำจิ้ม
พี่โน้ตจิบไฟหน่อย ยี่ห้อนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ ทดลองหามาชิมกัน
ทิพรสนะครับ
ไม่ต้องพูด
ใช่
แล้วก็ผักต่างๆนะฮะทำให้น้ำหวานนะครับ
แล้วก็อะไรนะใส่สาหร่าย
สาหร่ายวากาเมะ
ห้อยลงไป
จากแมคโครนะครับอาโร่
แมคโครโลละยี่
แอโร่
ไม่ใช่แอโร่เสื้อชั้นในนะครับอาโร่อาหารครับจากแมคโครครับผม นี่พอเอามาแช่น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องล้างสัก2น้ำก่อนนะไม่งั้นมันจะเค็ม มันจะบวมขึ้นมาอัตโนมัติเลย
ถึงช่วงสาระน่ารู้กับครูสงกรานต์ยัง
ได้แล้วครับพร้อมแล้วครับ
ครับตอนนี้ช่วงสาระน่ารู้กับครูสงกรานต์นะครับเราจะมาเฉลยว่ายี่ห้อ อายิโนโมโตะเกิดจากอะไรนะครับ มันมีน้าหลาน
ครอบครัวหนึ่งเขานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วทีนี้
บอลสองใบที่พี่นนท์
ไอ้นี้เขาก็ แม่เขาทำกับข้าวอร่อยมากกล้องมันใกล้ไปสัตว์เขาทำข้าวอร่อยมากเขานั่งกินข้าวอยู่แม่แม่ทำไมอร่อยจังเลยอ่ะแป๊บนึงนั่นแหละครับนกบินจากไหนไม่รู้ทะลุหลังคามาลงบนโต๊ะข้าว ปึ๊บปั๊บอาตกใจอาหยิบปืนมายิงนกบนโต๊ะ
ก็เลยกลายเป็นอายิงนกบนโต๊ะ
มึงไปอยู่กับประเทศไปนะจิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไมเนี่ย
ถามว่าพ่อมึงเป็นเหมือนมึงไหมพี่
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่าน ขณะนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะพี่
ตี 5:43
ตี 5:43นะครับ บรรยากาศของช่วงเช้าวันนี้คือ มีฝนตกเล็กน้อย เมื่อคืนนี้ก็มีตกทั้งคืนนะฮะแต่ไม่หนักเท่าไหร่ เฮ้ยเต็นท์เรารับได้นะพี่โน้ต
ได้
รับได้แต่ว่าก็ร้อนนิดนึงเป็นบางจังหวะ นะฮะ
หลับไม่รู้เรื่องเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับเมื่อคืนนี้เป็นไงครับ
ดีเมื่อคืนดีเมื่อคืนเป็น ไม่น่าเชื่อว่า สถานที่ที่ท่องเที่ยวไกลๆคนแบบเนี้ยจะสามารถคัดกรองคนได้ดีมากในระดับหนึ่งเพราะว่า เป็นที่ที่ คือยังไงดีอะที่สงบ เงียบและทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยการที่ไม่ส่งเสียงดังไม่เปิดเพลงไม่สร้างความรำคาญให้นักท่องเที่ยวท่านอื่น ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอุดมคติของผมเลย คือทุกคนก็มาสนุกในแบบของเขาอะแต่ความสนุกของเขาก็
มี limit
ไม่ได้สร้างความ รำคาญให้คนอื่นด้วย
จริงๆฮะอยากให้ทุกคน ให้นึกถึงส่วนรวมกันให้มากๆเวลามาเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติขอความร่วมมือให้หลัง4 ทุ่ม ช่วยกันรักษาความสงบให้กับ
นี่แต่ที่นี่ไม่4 ทุ่มนะที่นี่แบบพอพระอาทิตย์เริ่มมืดอะทุกคนเขาก็เงียบแล้วนะ เออดีจังเลยอะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมชอบนะฮะ อุทยานแห่งชาติส่วนใหญ่ไม่ให้นำเอาสุราเข้ามาดื่ม ซึ่งส่วนตัวกลุ่มผมก็ไม่ได้เป็นคนดื่มกันอยู่แล้วล่ะเลยไม่ค่อยมีปัญหาในจุดนี้ แต่ถ้าใครจะดื่มจะอะไรก็ต้องมี limit ตัวเองครับ กินมันได้แต่อย่าให้เหล้ากินเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้ง time warp วิดีโอจากกล้อง GoPro กัน ว่าบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น เราจะได้เห็นหรือเปล่า ขอติดตามนะครับ
บอลกินกาแฟนมไหม ดำ ดำอ่ะดำ เนี่ยติดแล้วเนี่ย จริงไม่ต้องหั่นก็ได้นะ ยังไงเวลาเราคนมันก็เละอยู่ดี นี่หั่นครึ่งมาหรือนี่
ใช่ เวลาเขา เอาไปอบมัน ไม่เดี๋ยวดูนะ
กินนั้นมึง
เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกนิดหน่อย อยากบอกว่าฝนลงไม่หยุดเลย ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่เหลือแค่นี้ เป็นไงบ้างน้องบอลเละเทะ
เละ
บอกเลยว่าสุด
เละเทะ
ตกไม่หนักนะแต่ตกเรื่อยๆยาวๆนานๆสุดยอดเลยเช็ดเล่นหน่อยเปิดหนึ่ง
เละเทะ ทุกอย่างมันก็เท่าเดิมแหละแต่มันเพิ่มเติมที่น้ำหนักเพราะว่ามันมีน้ำผสม
แย่เลย
จากเต็นท์4 โลก็จะเป็น6 โล
แล้วอย่างนี้กลับไปต้องทำยังไงกับพวกมันก่อนตากเลยไหม
ปล่อย
ผึ่งเหรอ
ใช่
ถ้าไม่ผึ่งอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำเปล่าก็ผึ่งให้มันแห้งถ้าไม่ผึ่งก็รา
บอกเลยว่าฝนตกไม่หนักนะแต่ตกปอแปะและตกยาวๆ
มันก็จะแบบว่าลาแล้วลูกจ้า นี่เดี๋ยววันหลังจะทำรีวิวนะนี่ ที่สูบลม
ของอะไรอ่ะ
ไฟฟ้าในราคา500-600ความเจ๋งคือเวลาเราเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บอะ เนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าเรามีลมอยู่เท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้เรามีลมอยู่36เราก็กด สัก40เติมดีลูก เนี่ยแล้วก็รอ พอมันเต็มเดี๋ยวมันก็ตัก
มันเหี่ยวเสียง
มันเป็นงั้นแหละมันแรงๆเบาๆสลับกัน
โหขึ้นเร็วเนี่ยเร็วของบอลเยอะเลย
ใช่
เติมเมื่อไหร่เนี่ย SUPERCUB เนี่ยน้อยหน้า
30มั้ง
นี่ยางอะไรอ่ะ ยางใหม่ด้วยเนี่ย
IRC
Persona
Persona NR 50มั้ง จำชื่อไม่ได้
อุ้ยเนื้อยางเขานุ่มมากเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ
เอาไอสัตว์กดปิดเฉย
ดอกยางเยอะอย่างเงี้ยรีดน้ำไม่ดีนะฮะเหมาะสำหรับสาย touring
ดีครับไม่เหินน้ำเลยเจอแอ่งน้ำไม่เหินเลย
แจ๋วแจ๋ว รอแป๊บหนึ่งกำลังเซ็ตภาพอยู่
มีไฟฉายด้วย
พี่โน้ต
ครับ
เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะเติมน้ำมันก่อน
เติมน้ำมันที่
หัวโคกอะไร
ปตท.ตรงนี้นะ
ปตท.
ฝั่งซ้าย
เดิมที่เราเข้าเซเว่นเมื่อวานอ่ะ
มันดูฝั่งนี้มันถึงก่อนเนี่ยปตท.อ่ะ
ปตท.ไหนก็ได้เอาปั๊
จากนี้ 5 โล
ขากลับอ่ะถ้า
มที่ใกล้ที่สุดอ่ะ
เราขี่ไปอ่ะเราจะเจอแมคโครฝั่งขวาใช่ป่ะเลยแมคโครไปจะมีปตท.ซ้ายมือนั่นแหละ
ซ้ายปตท.
ฝั่งนี้
เสร็จแล้วก็
เอาฝั่งนู้นดีกว่า
แวะพันสุขฟาร์มที่เพชรบุรีเลยนะครับ
อีก159โล
อาจจะแ
แล้วตอนนี้เราจะกินข้าวที่ไหนก่อน
จากนี่
วะกินข้าวตรงนู้นเลยหรือ
หรือจะกิน ร้านค้าสวัสดิการนี่ก่อนเลย
อ๋อโอเคงั้นเข้าสวัสดิการเคลียร์ตังค์ก่อนเลยไหมครับ ไงครับ วอร์มเครื่องก่อนครับ
เฮ้ยได้อยู่
ได้เยอะ
โอ้โหรองเท้าฟู
ในที่สุดเราก็ยังไม่ได้ไปไหนจากหาดวนกรนะครับทีแรกว่าจะไปปิดคลิปที่พันสุขฟาร์มแต่คง
เราไม่ติดที่นี่หรอก
ไม่ปิดตรงนู้นปิดตรงนี้ดีกว่าก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่อง KeepTravel กินเล่นเที่ยวกับเพื่อนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะฮะ
กด 2 ครั้งฝากด้วยนะครับ
ครับ
อีพีไรเดอร์
ต่อเอามีพูดอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยคลิป
ฮัลโหล
ที่อย่าลง
ถ้ากดกลับไปคล้ายกด2ครั้งนะครับแล้วก็กดติดตามก็กด2ครั้งเหมือนกันครับ
ได้ครับ
โอ้โห
กดครั้งหนึ่งก่อนแล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่ง
นี่ยังอยู่ประจวบเลยค่ะยังอยู่ที่หาดอยู่เลย
โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับการเที่ยวของพวกผมทริปหน้าจะไปไหนกันต่อรอติดตามกันอีกน่าจะอีกหลายเดือนอ่ะแค่นี้